สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ วันนี้สมพรมีข้าวโพดมาด้วย อันนี้เป็นข้าวโพดดิบนะคะ พันธุ์พลอยชมพู เมื่อเช้าสมพรไปร้านค้ามา ก็มีแม่ค้านะคะมาวางขายข้างทาง ก็เลยแวะซื้อมา เขามัดเป็นถุงนะคะ ถุงละ 20 บาท ก็มีอยู่ 4-5 ฝักนะคะ ถุงหนึ่ง ซื้อมา 2 ถุงนะคะ 40 บาท นี่เม็ดสวยด้วยสีชมพูนะคะ ข้าวโพดพันธุ์นี้เวลาต้มแล้วก็จะนิ่มเนื้อใส น่ากินมากเลย นี่จ้า วันนี้สมพรก็จะนำมาต้มนะคะ ใส่น้ำเข้าไปเลยจ้า ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ ข้าวโพดพันธุ์พลอยชมพูนะคะ ที่ยังไม่แก่ก็จะมีสีขาวนะคะ ยังไม่เป็นสีชมพู อันนี้ก็กำลังกินเลยนะคะ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกิน ไปเลยค่ะ เราไปตั้งไฟกันเลย นี่ก็ตั้งเตาแก๊สนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีก่อนนะคะ เปิดดูกันเป็นยังไง ว้าว นี่ เม็ดใสแล้วนะคะ เริ่มที่จะใสแล้วนะคะ เราก็กลับด้านแบบนี้ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่ง กลิ่นหอมเลย เม็ดเริ่มใสแล้วนะคะ นี่มาเปิดดู นี่สุกแล้วนะคะ อันนี้น้ำจะเป็นสีเหลืองๆ ข้าวโพดก็จะมีสีออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ น้ำก็สีเหลือง เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เกลือสมพรจะใส่ทีหลังนะคะ ไม่ใส่พร้อมตอนต้ม นี่ใส่เกลือเม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า กะเอานะคะ ใส่เกลือทีหลังนะคะ เขาบอกว่าใส่เกลือก่อน น้ำเกลือจะไปรัดเม็ดข้าวโพด ทำให้เม็ดข้าวโพดเหี่ยวนะคะ สมพรก็ใส่ทีหลังนะคะ ปิดทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่ง นี่เสร็จแล้วนะคะ เนื้อเริ่มใสแล้วนะคะ เม็ดเริ่มใสแล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเทน้ำออกนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์พลอยชมพู เม็ดนิ่มมากๆเลย แล้วก็จะมีรสหวาน อร่อยๆนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ใครชอบกินข้าวโพดต้มแวะมาบ้านสมพรเลยนะคะ อร่อยๆน่ากินจ้า พบกันเมนูอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ